สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชม บรรยากาศช่วงเย็นๆหรือว่าตอนเย็นๆนะคะ ช่วงนี้แพะแกะของเราก็จะขังคอกนะคะแม้แต่วัวนะคะ คือไม่ใช่ว่าขังคอกนะคะให้อยู่บริเวณนาตัวเอง ไม่ให้ไปไหนนะคะตอนนี้ให้อยู่กับที่ อยู่ในคอกแต่ก็ปล่อยให้ไปเล็มหญ้าบริเวณนาของตัวเองนะคะ ไม่ให้ออกไปจากที่อื่นนะคะอยู่ที่นี่นะคะก็จะมีการตัดกระถินเสริมนะคะหลังจากที่ ปล่อยให้เล็มหญ้าในนาของเรานะคะ ในบริเวณพื้นที่ของเราแล้วก็ตัดกระถินเสริมนะคะช่วงนี้กระถินค่อนข้างจะหาง่ายนะคะมีเยอะนะคะ แต่ของเราจะไปเอาไกลหน่อยนะคะ แต่มีเยอะพอได้ให้น้องๆแพะนะคะวันไหนยุ่งๆหรือว่าติดธุระก็จะปล่อยให้เล็มที่ในคอกนี้นะคะ ในพื้นที่ของเราที่เราล้อมรั้วไว้นี้นะคะ จะไม่ปล่อยไปข้างนอก ก็จะอยู่กับวัวนะคะวัวก็เหมือนกันนะคะหลังจากที่เรา หาหญ้าหาอาหารให้น้องๆวัวเราก็จะมีไปตัดกระถินให้แพะนะคะ จะทำอยู่อย่างนี้นะคะสลับสับเปลี่ยนกันไป แล้วก็วันนี้ก็เราก็จะทำ คอกแพะขุนของเรานะคะ แพะตัวเล็กไซส์ขุนเนี่ยค่ะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเพศผู้นะคะ อายุ2 เดือนกว่าๆนะคะเราก็จะเริ่ม จับเข้าคอกขุนนะคะบางตัวก็จะได้3 เดือนแล้วนะคะ ขุนคือจะเสริมหัวอาหารเข้าไปด้วยนะคะ เร่งการเจริญเติบโตให้น้องๆแพะของเรานะคะ เพราะช่วงนี้แพะตัวผู้ของเราเยอะนะคะ ไซส์ขุนเยอะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ซนกันอย่างนี้นะคะที่เห็นนี่นะคะ เราก็จะจับแยกแล้วก็เอาเข้าห้องขุนนะคะโดยที่วันนี้เราก็มาทำ คอกแพะขุนนะคะ แต่ที่เราก็ไปซื้อลวดนะคะลวดที่ว่า เป็น ลวดแรงดึงนะคะเขาเรียก เราซื้อมา1 ม้วนนะคะนี่นะคะ1 ม้วน นี่นะคะมันจะมีตาถี่แล้วก็ขึ้นมาหางนะคะ ความสูงที่ 1.20 เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวจะอยู่ที่50 เมตรนะคะราคาซื้อก็อยู่ 2,600 นะคะแต่ลวดมันไม่ค่อยแข็งนะคะเป็นลวด เนี่ยค่ะ ก็โอเคนะคะใช้ได้นะคะ เราจะขังไปนี่นะคะ แต่ยังไม่เอาขุนนะคะก็จะมีที่ใส่อาหารแล้วก็จะมีวางกระถินหรือว่าวางหญ้าให้เขาด้วยนะคะ ขุนในที่นี้ก็คือไม่ให้เดินมากนะคะแล้วก็จะมีหัวอาหารเสริมมานะคะ อันนี้ก็จะเริ่มนอนกันประมาณนี้นะคะหลังจากที่กินอาหารอิ่มหนำสำราญกันนะคะ อันนี้ก็จะเอาเข้าขุนนะคะเป็นเพศผู้แฝด3 ก็จะมีเสริมอาหารนะคะคือ ตอนนี้มันเราก็ไม่มีนะคะ มันสำปะหลังใครมีมันสำปะหลังก็มาเสริมได้นะคะ นี่นะคะตัวไหนไม่อิ่มก็กินแทะเล็มอยู่อย่างนี้นะคะกระถินก็พอหาได้นะคะช่วงนี้เพราะว่าฝนจะตกลงมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้แม่ท้องนะคะท้องแก่นะคะแม่สาวท้องแรกนะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะพวกนี้จะเป็นแม่ลูกอ่อนทั้งนั้นเลยนะคะพากันคลอดลูกกันแล้ว ก็จะเป็นแม่ท้องสองผสมไปแล้วนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ ตัวเล็กๆนี้ไซส์เล็กนี้ก็จะอยู่11ตัวนะคะเป็นเพศผู้หมดเลย ก็จะสนุกขุนกันละค่ะวันนี้เห็นไหมคะ จะซนมากเลยนะคะแพะ ตัวเล็กๆดูสิคะ อายุประมาณ1 เดือนนะคะพวกไซส์เล็กเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ไซส์เล็กนี้ชุดเล็กจะมี11นะคะ ก็จะแพะของเราก็จะมอมแมมหน่อยนะคะเนี่ยค่ะเพราะว่าเราจะเผานะคะ เผาที่เขากินนะคะเพราะว่าเราขังคอกนะคะ มันก็จะเยอะนะคะกระถินเนี่ยค่ะกระถินเราให้ทั้งต้นก็จะประมาณนี้นะคะลกลังแล้วก็จะเผาทิ้งนะคะ โดยที่บางคนเขาก็จะไปทำเผาถ่านนะคะโดยที่เราก็ซื้อถังแดงมาแล้วนะคะว่าจะทำเผาถ่านแต่ยังไม่มีเวลาเลยนะคะช่วงนี้ยุ่งๆไหนจะไปตัดหญ้าให้วัวด้วยนะคะเพราะว่าวัวเราก็ไม่ปล่อยไปเลี้ยงไหนนะคะให้อยู่บริเวณคอกนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างจะมีเวลาจำกัดนะคะแต่หลังจากที่เราเสร็จภาระเราก็ช่วงเย็นๆเราก็ จะมีเวลาพักผ่อนบ้างนะคะก็มาดูแลน้องๆนี่ค่ะอันนี้ก็ใกล้เวลาที่เราจะถ่ายพยาธิแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ ล้นซ่า กินอิ่มละไป อันนี้ก็พ่อพันธุ์ของเรานะคะ พ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มแล้วก็จะมีอีกตัวนะคะ นู่นนะคะตัวละ แน่ส้นนอก นี่นะคะ ก็จะมีใช้อยู่2ตัวนี้นะคะ แน่ เอ๊บรูเรื่องเลยนี่นะคะ พ่อพันธุ์หนุ่มน้อยใบกระเตาะของเรานะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะพาท่านผู้ชมมาชมหลังจากที่เราไม่ได้เจอกัน นานพอสมควรนะคะเพราะยุ่งๆหลายอย่างนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ